Big Destination สัปดาห์นี้เราขอเสนอคุมาโมโตะประเทศญี่ปุ่นครับ
เราอยู่ที่ฮิโตโยชินี่ จะมาเที่ยวถ้ำคุณผู้ชมครับถ้ำที่มีอายุกว่าสามล้านปีเลยทีเดียวนะครับ มาเยี่ยมโรงงานเก่าแก่นะครับโรงงานทำซอสเหยาะ
ธารน้ำแห่งชีวิต แม่น้ำคูมะ ประเทศญี่ปุ่น แม่น้ำคูมะเป็นแม่น้ำสายสำคัญที่มีบทบาทกับเมืองคุมาโมโตะมายาวนานกว่า เจ็ดร้อย ปี โดยเป็นแม่น้ำที่มีความยาวถึงประมาณ หนึ่งร้อยสิบห้า กิโลเมตร มีความสำคัญกับชาวคุมาโมโตะในด้านการเป็นที่พึ่ง ด้านการเกษตรและการค้า ยังคงมีผู้ได้รับผลประโยชน์จากการใช้แม่น้ำสายนี้มากถึงประมาณ หกหมื่น ครัวเรือน และที่นี่ยังเป็นแหล่งท่องเที่ยวสำคัญที่มีนักท่องเที่ยวแวะเวียนมามากถึงประมาณ หนึ่งจุดห้า ล้านคน ซึ่งคิดเป็นรายได้ถึงประมาณ สองร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อปีเลยทีเดียวครับ
นี่คือจังหวัดคุมาโมโตะคุณผู้ชมครับแล้วเรามาถึงเมืองเมืองนี้เราอยู่ที่ฮิโตโยชินี่
เอาละครับสำหรับกิจกรรมแรกที่แม่น้ำแห่งนี้ เราจะพาคุณผู้ชมมาแวะทำความรู้จักกับศูนย์การท่องเที่ยวครบวงจรของที่นี่กันก่อน ซึ่งนั่นก็คือฮัตเซนบะแห่งนี้ที่ภายในก็เป็นแหล่งช้อปปิ้งขนาดย่อมๆและคาเฟ่บรรยากาศดีที่นักท่องเที่ยวสามารถนั่งชิลได้ตลอดวันเลยทีเดียวครับ ซึ่งภายในจะเป็นอย่างไรนั้นตามไปชมกันเลยครับ
นี่อะไรอะพี่เอ๋
พวกนี้เป็น
โอ้พวกน้ำสลัดอันนี้เป็นน้ำสลัดทั้งหมดเลย
นั่นสิ นั่นนะ อ๋อ
พวกนี้เป็นน้ำสลัดส่วนส่วนส่วนข้างบนนี่เป็นแบบน้ำผึ้ง
ครับ น้ำผึ้งน้ำผึ้ง
เนี่ยน้ำผึ้งออร์แกนิกด้วยนะ
โอ้โห
อันอันนี้อันนี้เป็นน้ำขิง
อ๋อ
ซึ่งเราจะไปใส่ปรุงกับอะไรก็ได้หรือจะไปใส่สลัดก็ได้
ครับ นะ
อันนี้อันนี้ก็เป็นพวก
เห็นไหม
น้ำผึ้งจากลูกพลัม
ครับ
แล้วก็พวกนี้ก็เป็นชาละมั้ง
นี่
คือข้อดีของเขาตรงนี้คือคือเขาผลิตผลิตภัณฑ์ของเขาผลิตผลทุกอย่างก็ของเมืองนี้แล้วก็ทำที่นี่
ครับ ครับ
อ่าไม่ได้ไปซื้อที่อื่น
แล้ว แล้วก็พูดถึงแม่น้ำเนี่ยคุณผู้ชมก็เป็นแม่น้ำด้านหลังเนี่ย reference เป็นแม่น้ำ
ที่นี่เรียกว่าฮัสซันบะทั้งหมดของของร้านเนี่ยที่ขายของที่ระลึก
อ๋อหมายถึงหมายถึงชื่อร้านชื่อร้านชื่อร้าน
แล้วก็ร้านเนี่ยเขา เขาชื่อฮัสซันบะแปลว่าอะไรรู้ป่ะ
ครับ แปลว่าอะไรฮะ
ที่ขึ้นเรือหรือท่าเรือ
เออเพียเอ
อ่า
อสุดยอด
เห็นไหมเรียนภาษาญี่ปุ่นมานิด
วาลนิด นี่
อันนี้ถ้าหากที่เราตามหาอยู่
ใช่แล้ว คุณผู้ชม นี่คือน้องคุมะมง
คู่มามงไทโซ
อ่านี่
ที่มาร้องนี่ตัวมัสคอตที่มีชื่อเสียงดังไปทั้งโลกเลย
เขาเป็นมัสคอตประจำจังหวัดนี้นะครับ
ที่ผู้ว่าสร้างขึ้นมา แล้วดังไปทั้งโลกเลยแม้กระทั่งต่างประเทศก็เอาเพลงเข้าไปใช้เป็นเพลงที่ออกออกกำลังกาย
อืม ใช่เขาเป็นตัวแทนจังหวัดนี้ทำให้ทุกคนรู้จักคุมาโมโตะผ่านเจ้าน้องตัวนี้นะฮะคุมามงนี่นะครับ
อ่า คุมามง
อ่าเป็นหนุ่มนะฮะเป็นน้องชายนะไม่ใช่น้องสาวนะครับ
เอาไปลงไปน้องชาย
แล้วเราจะไปที่ไหนในจังหวัดนี้นะครับในทุกๆเมืองทุกๆอำเภอเล็กๆแบบนี้จะมีน้องคุมามงนี่คอยต้อนรับเป็นของที่ระลึกทั้งหมดเลยเป็นเป็นวิธีการที่ค่อนข้างที่จะน่ารักมากนะครับทำให้เจ้าหมีตัวหนึ่งเป็นตัวแทนของจังหวัดแล้วก็โด่งดังไปทั่วโลก
หลังจบการช้อปปิ้ง ตอนนี้เราจะพาคุณผู้ชมไปทำกิจกรรมที่ไม่ควรพลาดเมื่อมาเที่ยวที่แม่น้ำคุมะแห่งนี้ครับ นั่นก็คือการล่องเรือโบราณ ชมบรรยากาศรอบๆแม่น้ำสายนี้ ซึ่งเราสามารถเลือกล่องไปไกลได้ถึง สิบ กิโลเมตรเลยทีเดียวครับ และตอนนี้คุณเอและคุณนิรุตก็ขึ้นไปบนเรือเรียบร้อยแล้ว ตามไปชมพร้อมๆกันเลยครับ
นี่เรามาเราข้ามจากฝั่งนู้นนะฮะกำลังจะมาฝั่งนี้นะครับมาเห็นร่องรอยของน้ำที่ท่วมในปี
ออกไปนอกๆจังหวัด
สองพัน
เขาจะมาดูรอยน้ำท่วมเหรอ
ยี่สิบ ไม่ใช่ <laughs> พอดีผ่านมาผ่านมาเห็นพอดีครับมีมีร่องรอยของน้ำที่เคยท่วมเอ่อถึงขนาดเห็นไหมฮะคุณผู้ชมต้องดูเนี่ย
อ๋อ อ๋อที่สีม่วงๆขาวๆนั่นใช่ไหม
ข้ามไปถึงนู่นเลยฝั่งนี้เลยต้องถึงขนาดสร้างกำแพงหรือเขื่อน
ที่เราเห็นไม้ไม้บรรทัดนั่นใช่ไหมครับ
กันไว้ขนาดนั้น ใช่ครับนั่นโอ้โหขึ้นไปขนาดนั้น
ไม้บรรทัดขาวม่วงเหลืองนั่นน่ะ
แสดงว่าแม่น้ำสายนี้นี่ไม่ธรรมดาทีเดียวนะฮะ มีความเชี่ยวกราดแล้วก็มีความสะอาดสะอ้านสวย
โอ้โห
ใสสวยทีเดียวนะครับ
โอ้โห สูงขนาดนั้นก็เลยเขื่อนนี่เขื่อนแล้วเรามาสร้างใหม่กัน
ครับ นั่นไงคุณผู้ชมเคยเคยท่วมขนาดนั้นโอ้โห
กันน้ำท่วม
แล้วก็แม่น้ำนี่คุณผู้ชมดูก็ไม่ได้ลึกมากนะฮะมองไปเรามองไปก็เห็นก้นเนี่ยเห็นเห็นก้นข้างล่างแล้ว
น้ำใสมาก ไม่ไม่ลึกเหรอ อ่ะ
คุณผู้ชมเห็น
ใช่ใช่ใช่
ผู้ชมครับ
ระวังหัวครับระวังหัว
การจะเป็นผู้ชายแจวเรือนี้ไม่ใช่เป็นเรื่องง่ายๆเลยนะฮะ
ทุกอย่างไม่มีอะไรง่าย
โอ้โหเนี่ยเพราะว่าเป็นเป็นการเอาเอาเอาเจ้าพายเนี่ยชวัดชวัดชวัดเฉวียนไปอย่างเงี้ยเพื่อให้มันเดินไปข้างเดินทางไปข้างหน้า
ต้องมีประสบการณ์ก่อน โอ้ โหยาก ยาก
ยากมากแล้วตัวพายนี่ก็หนัก
อย่างที่ประเทศเพื่อนบ้านเราไงคุณเมียนมาหรือคุณเวียดนามไง
ครับ ครับ
ใช้เท้าอ่ะกุ้ยกุยกุ้ยกุยกุ้ยกุยเปล่า
เออใช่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 
นั่นยิ่งโอ้โหทักษะสูงนะ
เรานี่ นี่ลงมาหลายเรือแล้วเรือกระด้งอีก
โอ้โหเรือกระด้งแล้ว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 โอ้โหแล้วสมัยใหม่นี่เลยใส่เสียงโอ้โห
อันนั้นแบบ พายแบบ
โอ้โห
โอ้โหนั่นเรือกระด้งนี้แทบจะแทบจะบินมาโอ้โหอยู่ในน้ำนี่เก่งจริงเลย
แบบแบบ โอ้โหแล้วกระด้งเนี่ยนะ
เป็นของคุณเวียดนามเขาฮะ
ลอยไปได้ยังไงบพายกันได้ชุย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 
ใช่ นั่นน่ะ
โอ้โห
อัญมณีแห่งคุมาโมโตะ คิวเซนโด ประเทศญี่ปุ่น ถ้ำคิวเซนโดเป็นถ้ำที่ถูกค้นพบครั้งแรกในช่วงปีคริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม มีลักษณะเป็นถ้ำหินปูนที่มีอายุมากกว่า สาม ล้านปี ถ้ำแห่งนี้มีความยาวอยู่ที่ประมาณ สี่พันแปดร้อย เมตร และยังเป็นถ้ำที่มีอุณหภูมิคงที่อยู่ที่ประมาณ สิบสี่ องศาเซลเซียสตลอดปีครับ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวยอดฮิตที่มักจะมีนักท่องเที่ยวแวะเวียนมามากถึงประมาณ สองแสน คนต่อปี และคิดเป็นรายได้ประมาณ สอง ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อปีเลยทีเดียวครับ
วันนี้เราจะมาเที่ยวถ้ำคุณผู้ชมครับถ้ำที่มีอายุกว่าสามล้านปีเลยทีเดียวนะฮะโอ้โห ไปเที่ยวถ้ำกันดีกว่านี่คือวางแผนมาเที่ยวถ้ำกันนะครับมาเดินสบายๆชิลๆถ้ำชื่อว่าคิวเซนโด
อ่า
ถ้ำที่บอกว่าอายุเป็นสามล้านปีเนี่ยต้องบอกว่าเขาทำเส้นทางที่เขาสำรวจทั้งหมดนะฮะรวมๆแล้วประมาณห้ากิโลเมตรเส้นทางสำรวจด้านในมีความสวยงามเยอะแยะนะฮะอุณหภูมิด้านในเย็นด้วยวันนี้เราใส่แจ็คเก็ตมาเรียบร้อยเลยต้องบอกว่าใส่แจ็คเก็ตมาซะหน่อยในการเดินเข้าไปชมนะครับห้ากิโลจะมีเราไม่เดินไม่ถึงหรอกเราเดินประมาณนึงมีแบบสำรวจคร่าวๆมีสองคอร์สเดี๋ยวให้เลือก
อ๋อ แบบ อ๋อ
คอร์สแรกคือเป็น basic การเดินสำรวจคร่าวๆสบายๆอันนี้เดินเล่นๆตึงๆน่องใช้เวลาประมาณครึ่งชั่วโมงนะฮะ
อือหือ
นี่เป็นต้นแล้วมีแบบ advance หน่อยแบบ explore หน่อยมีก็ก็ก็จะลึก
ไปค้นหาไปค้นหาไปไปไปพิสูจน์ไปพิสูจน์
ลึก ลึกเข้าไปหน่อยฮะแถมอีกสองร้อยเมตร
โอ้โหเยอะมากโอ้โห
แถมก็อีกสองร้อยเมตรแล้วก็ใช้เวลาเพิ่มอีกประมาณเกือบชั่วโมงอันนี้มีสองคอร์สให้เลือกนะฮะคุณผู้ชมตามมาเที่ยวกันฮะตกลงเอาแบบไหน basic หรือว่า
Basic เหรอ basic
เอา basic เนาะ
เดี๋ยว
เราจะได้ไปเที่ยวต่อคุณผู้ชม
เอองั้นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว
เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวท่านผู้ชมไม่ไหวเราอะไหว
แต่งตัวรัดกุมแบบนี้คุณผู้ชมฮะแจ็คเก็ตอย่าลืมนะรองเท้าใส่สบายมาเดินเที่ยวกันเลย
สบาย ไม่ว่าไม่ว่าหน้าไหนก็ควรจะใส่นะฮะข้างในเย็น
ครับ ครับ อุณหภูมิข้างในเย็นมากเชิญครับ
เชิญครับ
คุณผู้ชมครับนี่ไงมีแบบนี่ไง
เอาค่าเข้าชม
เป็น standard นี่
แบบธรรมดาแบบธรรมดาแบบธรรมดาเบสิก
แบบ นี่ basic นี่ไง
นี่ไง อันนี้ไปไปไป
แพงขึ้นมาหน่อย
ไปไปไปสำรวจอ่ะ
แบบสำรวจเออแพงขึ้นมาหน่อยคุณผู้ชมการเข้าไปชมด้านในต้องเตรียมเอ่อ
แบบสำรวจเลย ไปสำรวจ
บูทเตรียมหมวกด้วยนะฮะเดี๋ยวเราไปข้างใน
ที่นี่ก็มีหมวกเราจ่ายตังค์แล้วก็เช่าหมวกได้
ครับ ใช่ครับ คุณผู้ชมที่สุดทางเดินตรงเข้ามาด้านหลังคุณผู้ชมมา ตรงที่แรกเลยที่จัดไฟไว้แล้วก็มีปล่องนะฮะให้เราคอยดูเนื่องจากว่าสุดพอสุดตรงนี้ปุ๊บมีปล่องขึ้นไปด้านบนก็คือเป็นทางระบายอากาศของถ้ำนะฮะเป็นที่ติดต่อของถ้ำแล้วก็เป็นทางเข้าออกของน้องค้างคาวด้วยครับ ตรงนี้นะฮะ
อื ม
นี่นะฮะ
ดูดความเย็นก็ย้อยลงมาไง
ครับ
เราถึงได้รู้สึกหนาวแล้วก็พัดออกไปนะ
อ่า
เราได้เดินปะทะความเย็นเพราะว่าความเย็นต้องลงที่ต่ำ
ครับ ครับ
จากสิ่งที่เราเดินเข้ามาเนี่ยร้อนก็ ระบายออกไป
อ่า นี่นี่คือจุดแรกเลยนะครับที่นักสำรวจเจอถ้ำถ้ำนี้นะฮะโรยตัวลงมานี่ภาพนี้โรยตัวลง
อ๋อตรงเขาไม่ได้เจอตรงนั้นแล้วเป็นรูถ้ำแล้วเข้ามาไม่ใช่ใช่ไหม
ไม่ใช่ เขาเขาลงมาทางปล่องอีกปล่องหนึ่งนี่คือปล่องที่สองคุณผู้ชม
อ๋อเขา เขาการค้นหาหาจากข้างบน่
อาใช่คุณผู้ชม
แล้วโรยตัวลงมา
โรยตัวนี่โรยตัวลงมาเลย
แล้วแล้วมา แล้วมาโผล่ตรงนี้
โผล่ตรงนี้นี่ช่องนี้ลงมาจากช่องนี้เลยโรยตัวลงมานี่นี่ช่องนี้คุณผู้ชม
ไหนอะ มองไม่อ๋อนู่นอ่ะ
โอ้นี่ช่องนี้โรยตัวลงมานี่ฮะลงมานี่
อ๋อเนี่ยเหรอ
นะฮะ
สำหรับถ้ำแห่งนี้เป็นถ้ำที่เปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าชมได้เพียง ห้าร้อย เมตร จากระยะทางทั้งหมดเกือบ ห้า กิโลเท่านั้นครับ แต่ต้องบอกเลยว่าบรรยากาศภายในถ้ำนั้นสวยงามและคุ้มค่าในการเข้าเยี่ยมชมจริงๆครับ และนอกจากนี้ยังมีเส้นทางให้เลือกสำรวจโดยแบ่งออกเป็น สอง แบบ เพื่อตอบโจทย์นักท่องเที่ยวทุกประเภทอีกด้วยครับ
โอ้โห เราเข้าไปอยู่ในถ้ำนะเมื่อกี้ท่านผู้ชมเห็นท่านผู้ชมเห็นอะไรแววๆข้างหลังผมไหมครับ
มันเป็นนินจา
ไม่
นินจา
ไม่ใช่ข้างหลังผมเนี่ย
ไหนอะ
เนี่ย ว่าเนี่ย
อันนี้เสา
ความรู้สึกเหมือนอยู่นิวยอร์กหรืออยู่ปารีส
เสานี่เหรอ
เนี่ยเสาไฟอย่างนี้เลยนึกออกไหมที่พี่เอพาผมไปอ่ะนิวยอร์กปารีสเนี่ยเป็นเสาอย่างนี้เลยแล้วมีโคมไฟอย่างนี้เลย
อ๋อ นึกออกนึกออก นี่เลย โอ้ยสวยสวยสวย
ไม่ได้น่ากลัวอะไรเลยแต่ว่า
ฮะ
ต้องมีพลังงานเยอะๆนะครับถ้าเผื่อจะมาเดินดูธรรมชาติอันสวยงามแล้วก็เก่าแก่สามล้านปี
ต้อง ครับ ครับไม่
หรือสามล้านกว่าปี
ไม่ต้องเดินเก่งมาก แต่ว่าต้องต้องเดินคล่องๆหน่อยเท่านั้นเองไม่ต้องไม่ต้องเดินเก่งมากเพราะว่าทางเดินง่ายยกเว้นการขึ้นบันไดนี้เท่านั้น
มัน มันมัน มันมีความสูงอะครับเมื่อกี้เราขึ้นไปแล้วเนี่ยลงมายังไม่หายหอบเลยครับ
ครับ ครับ นี่คุณผู้ชมมีของสองคอร์สที่เรียนนะฮะเรียนให้คุณผู้ชมทราบว่ามีคอร์สแรกก็คือเดิน basic แบบนี้นะฮะนี่บันไดสีนี้บันไดสีนี้คุณผู้ชมนี่เลยนะฮะ
เนี่ยที่เราขึ้นไปกัน
ครับแล้วก็นี่ถ้าเป็นคอร์สแบบ explore หน่อยนู่น อันนู้นอันนู้นนู้นโอ
เป็นบันไดคนละสีใช่ไหมพี่เอ๋
้อันใช่คนละสีอันนี้ต้องมีไกด์มีใส่หมวกมีใส่บูทแล้วนะครับยังไงเนี่ยถ้าชอบแบบ
อ๋อ
explore หน่อยนี่ดูตัวอย่างนู่นอย่างนู้นเลยเข้าไปลึกๆเลย
โอ
มาแบบแปล้กๆเลยนะครับ
สำหรับการมาเที่ยวในถ้ำแห่งนี้เป็นอะไรที่สะดวกสบายมากๆ เพราะที่นี่ได้มีการจัดทำเส้นทางเดินเอาไว้เป็นอย่างดี โดยเฉพาะระบบป้องกันความปลอดภัยที่ดูแข็งแรงและไว้ใจได้ และหลังจากที่เราเดินสำรวจภายในถ้ำไปเรียบร้อย ก็อย่าลืมแวะมาสั่นกระดิ่งแห่งสันติภาพที่ตั้งอยู่บริเวณด้านนอกกันด้วยนะครับ ซึ่งความเป็นมาของเจ้ากระดิ่งนี้จะเป็นอย่างไร ไปฟังจากคุณเอและคุณนิรุตกันเลยครับ
คุมาโมโตะที่จังหวัดที่เรามานี่คุณผู้ชมครับเมื่อปี สองพันยี่สิบ เดือนกรกฎาคมเกิดน้ำท่วมใหญ่เลยคุณผู้ชมแล้วตรงที่เรายืนตรงนี้ นะครับเป็นศูนย์บัญชาการประมาณนี้นะฮะคอยช่วยเหลือคนแถวนี้นะฮะในการบูรณะถ้ำก็ตรงนี้เป็น
อืม
center เลยในการเลี้ยงข้าวนะครับมีการแจกจ่ายอาหารอยู่ตรงนี้กันทั้งหมดเลยนะฮะนี่คือระฆังระฆังแห่งความขอบคุณระฆังแห่งมิตรภาพนี่คือระฆังที่มีความหมายมากนะครับงั้นคุณผู้ชมแวะผ่านมาเที่ยวถ้ำนะครับอย่าลืมมาตีระฆังที่เขาแสดงความขอบคุณให้กับใครกันแล้วแต่สำหรับผู้ที่มาเยือนด้วยนะฮะ
อืมอืม อืม เอาละ ขอบคุณ ขอบคุณ และขอบคุณ
ตำนานโชยุแห่งคุมาโมโตะ Kamata Shoyu ประเทศญี่ปุ่น Kamata โชยุเป็นโรงงานผลิตโชยุเก่าแก่ที่มีอายุมากถึง หนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ปี เป็นโรงงานที่มีขนาดพื้นที่ประมาณ หนึ่งหมื่น ตารางเมตร เป็นโรงงานที่มีผลิตภัณฑ์หลักคือโชยุ สี่ ประเภทด้วยกัน และสามารถผลิตและส่งออกไปยังทั่วประเทศได้มากถึงประมาณ ยี่สิบ ล้านขวดต่อปี โรงงานแห่งนี้ยังเปิดให้นักท่องเที่ยวสามารถเข้าเยี่ยมชมได้ ซึ่งในแต่ละปีจะมีนักท่องเที่ยวแวะเวียนมามากถึงประมาณ สามหมื่น คน ซึ่งสามารถสร้างรายได้ได้มากถึงประมาณ หนึ่งจุดห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐต่อปีเลยทีเดียวครับ
ผู้ชม
ใช่หรือเปล่า
เราเรากำลังมาเยี่ยมโรงงานใช้คำว่าโรงงานเก่าแก่นะครับโรงงานทำซอสเหยาะคุณผู้ชมโชยุที่นี่ใช้ถั่วเหลืองผสมข้าวสาลีทำคุณผู้ชมครับวันนี้เราจะไปดูการกระทำโชยุก่อนนี่เป็นโรงงานเล็กๆที่อยู่มาเก้าสิบกว่าปีนะ
เขาเรียกโรงงานแล้วเนี่ย
ครับ
เขาเรียกเก้าสิบกว่าปีใช่
ฮะ กลิ่นแบบกลิ่นหอมมากนะฮะมาถึง เครื่องแรกนี่จะเป็นเครื่อง
เครื่องที่เขาคั่ว
เครื่องคั่วนะฮะคั่วเจ้า
นี่ไงนี่ไงคั่วคั่วอันนั้นอันนั้นอันนั้นเขาไปหมักแล้วอันนั้นเขาไปหมัก
นี่คั่ว คั่วนะไปหมักนี่
ไปหมักแล้วเอามาเปิดดูเปิดน้ำดู
นี่ นี่นี่ตัวคั่วใช่นั่นหมักนะฮะ
เขาไปคั่วเขาคั่วข้าวคั่วคั่วไอ้ถั่วอย่างนี้ใช่ไหม
ครับ ใช่ตัวนี้ก็จะใช้คุณผู้ชมก็จะใช้ถั่วเหลืองนะฮะรวมกับข้าวสาลีนะฮะที่จะทำเจ้าโชยุหรือเจ้าซอสญี่ปุ่นเนี่ยครับ
ให้หอม อ่า
คั่วเสร็จก็เอาไปหมักข้างในนี่คุณผู้ชมเป็น
อืม อื ม
ที่หมักที่จะเติมเจ้าเชื้อเชื้อสองตัวนั่นก็คือเจ้าเชื้อรานะฮะคุณผู้ชมฮะ
ไปผสมอ่ะ จุจุลินทรีย์
อ่าเชื้อรากับจุลินทรีย์ครับ <laughs> และอีกตัวคือยีสต์ฮะ
อ่า
นะครับเติมเข้าไปเชื้อที่เขาหมักไว้ในนั้นประมาณหนึ่งปีแล้วก็จะไม่นู่นเลย
ยีสต์ ยีสต์เพื่อเพื่อให้เขาให้เขาให้ย่อยอ่ะให้เขาย่อยไม่ใช่เน่าอ่ะเขาจะไปย่อย
ครับ อ๋อนี่นี่ไปไปนี่มาหมักตรงนี้ต่อนี่นี่มาหมักตรงนี้ต่อคุณผู้ชมดู นี่มีถังหมักตรงนี้ต่อโหกลิ่นหอมมากนะครับตอนนี้นะครับ นี่ฮะ
อืม มีทั้งหมด สามเบอร์
นี่ ครับ
หนึ่งสองหกเออหนึ่งสองสามหกหกถัง
โอ้โห
นี่ถังที่หนึ่งก็จะรู้อันนี้ใส่หนึ่งไปแล้วมีวันเดือนปีจะบอกว่าถังที่หนึ่งใส่เดือนอะไรวันที่เท่าไหร่ถังที่สองเนี่ยก็จะมีวันเดือนปีถ
นี่นี่ อ๋อครับ ใช่ใช่โอ้โห ครับ ครับ
ังที่สามก็มีหมดหกถัง
ครับ
หรือว่าหกแกลลอนซึ่งเขาไม่ได้แค่นี้เขาลงไปลึกนะ
มีหน้าล่ะ
เออเขาเขาไม่ได้แค่นี้นะ
มินึกว่า นึกว่าแค่นี้เพราะ
ไม่ได้แค่นี้แค่นี้
เขาก็บอกว่านี่ใส่ได้ห้าพันสี่ร้อยลิตรเนี่ยมาแค่นี้ไม่น่าจะพอลงไปข้างล่างนี่เอง
นี่นี่นี่ใส่ได้สักห้าร้อยหกสิบขวดก็จะเต็มแล้วล่ะ
ฮะ ห้าพันสี่ร้อยลิตรเนี่ย <laughs> แทงหนึ่ง
ถ้าเกิดถ้าถ้าสูงแค่นี้ห้าร้อยหกสิบขวดก็หมดแล้ว
อ๋อ ห้าร้อยกว่าขวดก็เต็มแล้ว
ไม่เขาจะลงไปใต้ดินเพื่อต้องการความเย็น
ครับ นี
ไม่ไม่ให้เขาไม่ให้เขาร้อนระอุแล้วก็ระเหิดไปเร็วมาก
่ ครับ อ๋อ
ตรงนี้
นี่คือหม้อต้มคุณผู้ชมครับดูจากความหนาของหม้อนี่แรงดันสูงมากนะฮะนี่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 
ฆ่าเชื้อนะส่วนมากนะ
นี่นี่คือตัวตัววัดแรงดันความร้อนนะฮะเข้าไปฆ่าเชื้อต้ม นะฮะนี่คุณผู้ชมดู แรงดันนี่ลงมานี่จากฝั่งนู้น เข้าไปต้ม แรงดันมหาศาลเลยนะฮะฝาแค่ฝาตัวฝานี่ก็หนาปึ๊บเลยนี่คือคว่ำมันลงมานะครับจริงๆแล้วมันคือต้องตั้งมันขึ้นไปหมุนได้ตรงนี้อันนี้เป็นอะไรเนี่ยเป็นอะไรอัด
ตัวอัด
อัด
ตัวอัดบีบไงตัวบีบ
บีบอ่า
บีบให้น้ำออกมาหมดเหลือแต่กาก
อ๋ออ๋อแต่จะเป็นนี่โล่งๆแล้ว
ใช่
โล่งๆแล้ว
อัด อัดให้ให้คลายน้ำมาแล้วเหลือแต่กากก็เอากากไปทิ้งแต่ว่าเขาใส่ไว้ในถุงนะ
นี่ รอซอยอ๋อใส่ในถุงนินๆครับ
อ่าเขาจะใส่ในถุงแล้วบีบอัดมาแล้วก็ยกถุงเอากากนั่นอาจจะไปทำน้ำสองน้ำสามน้ำสี่หรือหลังจากนั้นก็เอาไปผสมทำปุ๋ย
นั่นแหละ นั่นแหละ อ่า
นี่วีห้องบรรจุแล้วนี่ไงห้องบรรจุ
ส่งเข้าไปที่นี่อ๋อนี่นี่หมุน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 
แต่งั้นก็ใช้ใช้ในห้องอาหาร
หมุนหมุน ครับ
ร้านอาหาร
ครับ
มีตัวกรองอีกทีหนึ่ง
โอ้ อย่างนี้นี่เอง
นั่นไงเราใส่เป็นถังๆเนี่ยใช้ในกิจการ
แบบ
การทำอาหาร
พวก พวกใช้เยอะๆใช้เยอะๆใช้เยอะๆ
ใช่ ใช่
อย่างนี้ใช้เยอะๆ นี่คือการชมโรงงานแท้ๆนะครับคุณผู้ชมคำว่าโรงงานแท้ๆหมายถึงว่าโรงงานจริงๆที่ทำงานอยู่นะครับแล้วก็ทุกวันนี้ก็ก็เปิดให้เป็นสถานที่ท่องเที่ยวหรือเข้ามาดูงานได้ด้วยกันพื้นที่ไว้ให้ชมแล้วก็จัดการเรื่องความสะอาดการปลอดเชื้อได้ค่อนข้างดีนี่คือการชมการผลิตจริงๆเลยนะครับ